ประนม หัตถ์ น้อม ศิรา อาภิวาทบรมนาถพุทธา อา รัง ถึงพระองค์ ดับสูญพระคุณยัง ประจักษ์ยัง ยืนแทนแทน พระองค์ โปรดประทานพระธรรม ไว้ สำหรับ เป็นเครื่องดับ ราคะ โทสะ เอ ลง แนะหนทางแปดอย่างล้วนทางตรง ประทานทรงแก่เราคา เป็นนา เออ เออปุญ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เอ นะ โม โอ โห ตัส สะภะคะวะ นะโต อะ ระหะ โต นะ สัม มา นะ สัมพุทธัส สาอิติโส วิเศเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเม นังอา อา นาพุทธาตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิยันทุนิมิตัง อวมังคะลังจะโย จะมานาโปสกุนันสะสัทโท ปาปัคคะโหทุสุปีนัง นากันตังพุทธานุภาเวนะ ธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตุอิติปิโส โอภะคะวา งา นะข้าพเจ้าขอ นมัสการรำลึกนึกถึงคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมสามสิบแปดคุณพระสงฆ์สิบสี่คุณพระแม่ ธรณี นะคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณพระศรี ทรงเพชรเสด็จมาอยู่เหนือกระหม่อมจอมขวัญคออัญเชิญ พระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา ขออัญเชิญพระคงคามาเป็นน้ำลายขอ อัญเชิญพระพายมาเป็น
ไปบายสีนะแม่ ไปบายสีนะแม่บายสีแม่บายสี